ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินาศสันตุ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำการ สบประมาทพลาดพลั้ง ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี เห็นก็ดี ไม่เห็นก็ดี ต่อหน้าก็ดี รับหลังก็ดี ต่อคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่ย่าตายาย คุณป้าน้าอา ญาติพี่น้องทั้งหลาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นักเรียนทุกคน สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้กระทำมา ตั้งแต่ขอให้อกุศลกรรมทั้งหลายเหล่านั้น ที่เป็นบาป เป็นอกุศล จงจงอโหสิกรรม ต่อกันและกัน อย่าได้ถือโทษโกรธเคือง อย่าได้อาฆาตพยาบาท อย่าได้จองเวรจองกรรม ซึ่งกันและกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด สาธุ